Just because I'm about to The speakers are about to blow. The speakers are about to blow. The speakers are about to blow. The speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow.
The speakers are about to The speakers are about to blow. The speakers are about to blow. The speakers are about to blow.
The speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับ กระเป๋าสะพายเอกสารนะครับ ตัวนี้เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ นะตัวนี้เป็น งานหนังวัว 100% นะครับ 100% ถักขอบด้วยงาน handmade นะครับ ครับผมนะฮะกระเป๋าเอกสารนะครับ ที่ลูกค้าสั่งตัดนะครับ ขนาดนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 15 นิ้วนะครับ สูงครับจากด้านล่างนะถึงด้านบน 11 นิ้วนะครับ มีความหนาของกระเป๋านะครับ 3.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ นะส่วนสาย นี่เลยครับ สายขนาด 1.2 นะครับ ประกบตัวเขาเองนะครับ ด้านนอกกับด้านในเป็นตัวเดียวกัน มีรองบ่าให้นะครับ มีรองบ่าปรับนะครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็ ถักเป็นงานเชือกเทียนนะครับ เชือกเทียนอย่างดีนะครับ ตัวนี้ สายปรับสั้นยาวได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ มีหูหิ้วนะครับ เย็บให้แน่นหนาครับ นี่เลย นะลักษณะงานเย็บ แน่นหนา ด้านหน้ากระเป๋านะครับ เป็นสายหลอกนะครับ ตัวนี้เป็นสายหลอก สามารถจะปลดที่เข็มขัดก็ได้นะครับ หรือ นี่เลยครับ นี่ผมทำเป็นตัวล็อกไว้ให้นะครับปลดอย่างนี้ครับ ปลดขึ้น ตึ้งนี่ได้เลยนะครับ นี้ใช้งานง่ายนะครับ ก็โจทย์ลูกค้านะครับ ต้องการนะฮะใส่โทรศัพท์หนึ่งช่อง ใส่เช็คนะครับตัวนี้นะเช็คของลูกค้านะครับแล้วก็มีซิปด้านหน้านะครับที่ลูกค้าต้องการ ส่วนด้านในนะครับแบ่งเป็น2ช่องนี่เลยนะ เห็นช่องนี้ช่องกั้นกลางนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะ ที่เหลือก็ช่างสามารถ ทำช่องแบบไหนใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับผมก็ทำเป็นช่องใส่โทรศัพท์ใส่ปากกาให้นะครับ ด้านหลังก็ใส่เหมือนกันนะ ก็คือ เป็นงานหนังแท้นะฮะทั้งใบนะครับส่วนซิปก็เป็นซิปไนล่อน ผมเลือกใช้เป็นซิป YKK นะครับไนล่อน ส่วนฝากระเป๋านะครับอย่างที่บอกก็ ถักเป็นงาน handmade นะฮะทั้งหมด นะใช้งานง่ายนะครับมีหูหิ้วล็อกส่วนด้านหลังของกระเป๋านี่เลยนะก็เป็นซิปนะครับ ตัวนี้พี่ๆน้องอาจจะ คุ้นๆตานะครับ ก็ลูกค้าได้ดูแบบนะครับแล้วก็สั่งตัดเข้ามาเราก็จัดให้นะครับต้องการแบบไหนเราก็จัดให้ส่วนหนังนะครับเป็นหนัง วัวนะครับเป็นหนังวัวฟูอัพนะครับ ออกน้ำตาลเหลืองนะครับ นี่เลยนะครับ ลักษณะงานประมาณนี้นะครับ ใส่ เอกสาร หรือไม่งั้นลืมบอกครับสายนะครับส่วนสายกระเป๋า ถ้าพี่ท่านใดไม่ต้องการสายนะครับก็สามารถถอดสายได้โดยไม่ยากนะครับผมก็ใช้เป็นกระดุมนะครับกระดุม2ตัวนี้ครับล็อกไว้ สามารถปลดง่ายได้ปลดได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ เป็นกระดุม ใส่ก็ใส่ง่าย นะฮะ ตึงนี่เลย ถึงจะหิ้วก็ดูดีนะครับสะพายก็ดูเท่นะครับ ลองดู ที่พี่น้องท่านใดนะครับต้องการกระเป๋าเอกสารที่เป็นตัวตนของตัวเองนะครับอยากออกแบบเอง ก็ติดต่อผมมาได้นะครับที่เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับสนใจสินค้าตัวไหนเกี่ยวกับเครื่องหนังนะครับก็สอบถามกันมานะครับก็ มารีวิวให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับลักษณะลูกค้าที่สั่งตัดกันเข้ามา คนที่ชื่นชอบเครื่องหนังก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ